ทุ่งนาอันแสนร่มเย็น ว้า พอจะออกมานาแล้วอากาศคือดีแท้วะ พ่อเฒ่าบอกให้ออกมาเฮ็ดเวียกก่อนนะ บะจิโธ มีฮอดเป เอาจักงีบหนึ่ง ก็น่า ก่อนสิไปเฮ็ดเวียกแหม อืม อืม เอ้า อิหยังวะ บักทิด กูบอกให้มันออกมานาก่อนกู มากลคันแทนา ยังบ่เห็นหน้ามันเลย ลูกเขยก็นอนเซยสบายหลาย พ่อเฒ่าก็เฮ็ดเวียกท่าอยู่นี่แหล้ว เอ้า บักลูกเขยแหม บอกให้มันออกมา แต่โดนโดนคือบ่เห็นมัน หึ มันไปไสล่ะหือบัดทีเนี่ย ห่วย ปาดโธ่มันคือหลี่เหลี่ยมจัดแท้มันไปไสน้อ ไปหาเอิ้นมันมากันนะปะทิโธ่ปะทิโธ่ ทิดเพิ่ม ทิดเพิ่ม ทิดเพิ่ม
ลูกเขยก็หลับแหล้ว ยังบ่ได้ยินแล้วตอนนี้
ป๊าด มานอนเซยปะทิโธ่คือคักคือแน่แท้ว่า โทษโทษ เอ้า มีหยังล่ะเฒ่าพ่อ โอ้ยผมขอโทษครับผม อากาศมันเย็น ผมเลยว่าสินอนเล่นๆผมไม่หลับเลย เอาลุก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 นอนอยู่ได้เอ้ยเพิ่นนี่แหมไป ไปคนคนแท้หน้าพุ่นล่ะ เดี๋ยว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 ผมไปเฮ็ดซอยครับเดี๋ยวผมไปเฮ็ดซอย เอามื้ออื่นได้บ่ครับพ่อ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่น ครับมื้อนี้มัน มื้อนี้มัน มันบ่คือดอก มื้อนี้บ่คือดอกเนาะพ่อเนาะ มื้ออื่นพู้นล่ะ